เด็กชายคณสรมีบุญ เด็กชายสิทธวีโกดเพชร เด็กชายศิรพัฒน์ยอดเกลี้ยง เด็กหญิงอาริสาแยมช่วย เด็กหญิงนภัสนันท์รัศมีมนเทียน เด็กชายนนทพัฒน์จันเอียด เด็กชายณัฐวุฒิมธุระ เด็กหญิงอัชรานิ่มมา เด็กหญิงสุทธหทัยมากแก้ว และเด็กหญิงยานิสาพรหมนุ่น ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักเรียนของเราทุกคนด้วยนะครับสำหรับน้องๆทุกคนที่ได้รับเกียรติบัตรในวันนี้ก็คือได้รับเกียรติบัตรด้านความประพฤติดีสาขาความซื่อสัตย์ที่น้องๆได้พบเห็นเงิน แล้วก็ได้มามอบให้กับห้องกิจการนะครับ วันนี้เราก็ตอบแทนเป็นเกียรติบัตรเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวเรียนเชิญน้องๆทุกคนนะครับ มาถ่ายรูปพร้อมกันที่หน้าเสาธง
อ่านะครับคุณครูพูดกับพวกเราอยู่สม่ำเสมอนะครับว่าเมื่อมีผู้พูดก็ต้องมีผู้ฟังนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในบทบาทตรงนี้นะครับคุณครูเป็นผู้พูดนักเรียนเป็นผู้ฟังนะครับก็ต่างคนต่างอย่างไรก็อยู่กับตัวของลูกๆเองนะครับว่าลูกๆจะได้รับเกียรติบัตรนั้นหรือไม่เกียรติบัตรนั้นที่ลูกรับวันนี้บางคนคิดว่าอาจจะไม่สำคัญแต่เมื่อเวลาผ่านไปสามปีห้าปีสิบปีพวกเราโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ก็จะนึกถึงว่าครั้งหนึ่งที่เราเรียนโรงเรียนแห่งนี้ที่เรามีความภาคภูมิใจเราได้ขึ้นบนเวทีที่บอกว่าบัลลังก์เกียรติยศเป็นบัลลังก์เป็นเวทีที่สร้างให้กับนักเรียนทุกคนได้มีโอกาส